ชาวเน็ตรัวมือให้กับคำตอบของแอฟ ทักษอร ต่อดราม่าไม่แซ่บสมเป็นพิธีกรสามแซ่บ รับหน้าที่พิธีกรรายการวาไรตี้ที่แซ่บที่สุดในสามโลกสามแซ่บ มาสักพักใหญ่ๆแล้วสำหรับคุณแม่สุดสตรองแอฟ ทักษอร แต่จนกระทั่งเปลี่ยนพิธีกรอีกรอบจากกะละแมเป็นหนุ่มกรรชัยแล้ว สาวแอฟก็ยังไม่วายเจอดราม่าข้อหาเดิมๆ อย่างไม่เปรี้ยว ไม่แซ่บสมเป็นพิธีกรรายการสามแซ่บอยู่จนได้ ล่าสุดเจ้าตัวได้มีโอกาสเคลียร์เรื่องนี้ ยืนยันรู้ตัวว่ายังมีหลายเรื่องที่บกพร่อง พร้อมปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไป ส่วนเรื่องที่คนมองว่าไม่แซ่บสมกับเป็นพิธีกรรายการสามแซ่บ อย่าให้มองว่าคนเราแต่ละคนมีคาแรคเตอร์ความแซ่บแตกต่างกัน ตัวแอฟได้รับความไว้ใจและเชื่อใจจากคุณนิดอรพรรณที่ติดต่อมาว่าอยากได้คาแรคเตอร์พิธีกรแบบแอฟ ซึ่งก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไป ซึ่งคำตอบดังกล่าวของแอฟ ทักษอรก็โดนใจชาวเน็ตที่ได้ฟังคำสัมภาษณ์ ออกปากชมว่ามันเลิศมาก ไม่คิดว่าคำถามจะดราม่าแค่ไหน แม่แอฟก็เอาอยู่ ใช้ความนิ่งสงบสยบทุกประเด็น น่านับถือจริงๆ